และนี่คือเรื่องราวการผจญภัยของนารูโตะเด็กหนุ่มผู้มีความฝันอยากจะเป็นนินจา
เฮ้ยปื๊ดไปล้างจานดิ
โหอะไรนี่พี่ คนกำลังสนุกเลยไปก็ได้ Lemonshop บริการร้านขายน้ำที่ดีที่สุดใน Roblox แถมกด game pass rate 6ถูกชิบหายถูกสุดในตลาด 255 บาทได้ถึง 1,000 Robux หมดเขตเร็วๆนี้นะจ๊ะ โดยเป้าหมายของคลิปนี้นะครับผมกะจะทำให้ได้ประมาณ 100 Elo ซึ่งจริงๆตัวไก่ผมก็ไป 150 แล้วแหละแต่ผมอยากมาเล่นตัวนี้เฉยซึ่งถ้ามันมีอะไรผิดพลาดอย่างเป็นเสมอนะครับผมก็คิดว่าผมน่าจะจบสกอร์นี้ได้แบบสวยๆเพราะว่าคู่ต่อสู้ของผมแม่งยังไม่เคยฆ่าใครเลยมือสะอาดจัดผมวิ่งวนรอ skill ผม cooldown ไปรอบๆสักครู่นะครับแล้วอยู่ๆไอ้เสื้อดำไม่รู้โดนตัวไหนมาแม่งพุ่งมาต่อยผมเฉยเลยแต่ผมบล็อกไว้ได้กูก็เลยจุดไฟเตรียมทำปิ้งย่างเลยแล้วกันและดูเหมือนว่าศัตรูจะเข้าใจนะครับว่าผมอยากกินปิ้งย่างเขาเลยแถมกิ่งไม้ผมเอาไปจิ้มมัสเมลโล่เล่นแต่แม่งจิ้มไม่โดนกูว่ะน้องชายไอชิบหายแม่งต่อยกูโดน เอ้ากูโดนปิ้งย่างผมน็อกเขาไปหนึ่งนะครับหมายความว่าตอนนี้เลือดเขาเหลือไม่มากแล้วถ้าผมจับเขาได้อ้าวกูจับได้เฉยเลยเอามึงโดนกูและในจังหวะนี้ผมบุญมีแต่กำบังนะครับลืมนับว่าเขามี skill จังหวะนี้ดูจากเลือดใครเห็นก็ว่าตายแต่ไม่ตายครับมันโง่ถ้าใครสงสัยว่าเขาจะรอดไหมนะครับไม่ต้องสงสัยครับเดี๋ยวกลัวภาพมาให้ดู แม่เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางอุกกาบาตที่สวยงามจริงๆเจ็บหน่อยนะครับเมฆตาระยะยาว ก่อนจะเริ่มแมตช์นะครับผมบอกเลยว่าสิ่งที่ละเลยไปไม่ได้ในแมตช์นี้คือชื่อแม่ง โคตรเบียวมึงอย่าหาตั้งนะคนดูช่องกูอย่าเชียวแม่แมตช์นี้ผมได้เป็นคนเปิดก่อนนะครับซึ่งบอกเลยว่าใครได้เป็นคนเปิดก่อนในโชคดีมากๆเพราะว่ามันจะเป็นการตัดเลือดตัวและได้รี skill ลอยอีกต่างหากถ้าการอ่านเกมของผมไม่ผิดพลาดนะครับผมรู้สึกว่าศัตรูจะยังไม่จ่ายลมนะผมก็เลยปิดท้ายด้วย skill ไฟแทนที่จะเป็น skill ลมแทนผมกับเขาสลับกันรุกสลับกันรับจ่ายหมัดแลกหมัดกันไปกันมาจนผลในที่สุดนะครับผมก็เป็นฝ่ายได้ kill แรกมาก่อน ซ้ำศพแม่งกูหมั่นไส้เบคอนตัวนี้ใจร้อนมากนะครับเขาพุ่งกด skill มาหาผม แต่อันนี้จังครับชีวิตแม่งไม่เที่ยงโดนกูซัดกลับแล้วใส่ combo รัวจนออกเกมในที่สุด เปิดเกมมามันผมลืมกินยาเขย่าขวดนอกจากกูจะไม่กดอัดกูยังโดนกระทืบอยู่อีกต่างหาก อุ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยนี่เก่งผมเกิดใหม่นะครับแม่งพุ่งมาซัดผมเลยแต่ดีผมบล็อกไว้ได้แต่น่าเสียดายนะครับมันกระเด็นไปแล้วผมเลยจ่าย skill 3แทนไว้ชดเชยในส่วนนี้ตั้งแต่ผมจำได้นะครับตั้งแต่20กว่าแมตช์ที่ผมลงไปนี่อาจจะเป็นแมตช์ที่ยากที่สุดที่ผมเคยเจอกันแล้วก็ได้เจ็บแม่โคตรเจ็บ ผมโชคดีมากนะครับที่จับเขาได้แต่ในโชคดีก็ยังมีความชิบหายนะครับเพราะ skill ที่ผมใช้ได้แม่งมีแค่อันเดียวและแถมอีกสักพักกูยังจะโดนจับอีกแต่ตอนที่ผมนับ skill มานะครับผมจำได้ว่าเขาเหลือ skill ไม่มากเพราะฉะนั้นแกไม่รอดแน่ไอ้ดำจังหวะที่ผมได้โอกาสสวนนะครับแต่น่าเสียดายที่ skill ที่ดีสุดในตัวผม skill ที่1ยัง cooldown ไม่เสร็จผมเลยต้องใช้ skill 3แก้ขัดไปก่อนและแน่นอนผมไม่ลืมที่จะปิ้งย่างอยู่แล้ว ความพยายามอยู่ที่ไหนความชิบหายอยู่ที่นั่นในที่สุดผมก็ใช้ skill เก็บงานจนได้ kill แรกมาครอบครอง โอ้โหหอบจะแดกเหี้ยตายยากตายเย็นนะมึงผมโดน skill ลากไม้เลือดลดชิบหายโคตรแรง ตอนนี้ผมไม่เหลือทางเลือกนะครับนาฬิกาเบนเทนอยู่ในมือผมแล้ว แปลงร่าง และช็อตนี้เขามี ulti แน่นอนผมต้องงัดทุกอย่างที่มีเพื่อฆ่าเขาซะเอาชิบหายมึงจะเดินไปไหนแล้วเฮ้ยมึงรับ ulti ก่อนสินี่อุกาบาตนะเว้ย import จากนอกลงไปไหนไอชิบหายแม่งไม่ work แต่ไม่เป็นไรกูมีอีก product เดี๋ยวมึงเจอซูซานาโอะกู ชิบหายแม่งเปิด ulti สวนช็อตนี้ไม่เหลือแล้วนะครับเราต้องใช้ท่าไม้ตายปิ้งย่างบาร์บีคิวพาซ่าพิเศษ โอ้โหแม่งมีน้ำใจให้กูคืนด้วยขอบคุณมากครับไอสัตว์แต่รอบหน้าไม่ต้องก็ได้ถึงแม้ความหวังยังลิบลีนะครับผมก็ยังพอขัด skill ulti เขาได้บ้างทำให้ผมมีโอกาสชนะขึ้นมานิดหนึ่งผมไล่หลบ skill แรงๆของเขานะครับและคาดหวังไว้ว่าตัวเองจะยังสามารถชนะได้อยู่โผล่มาขนาดนี้ให้กูรอดเถอะมึงดูกูทำขนาดไหนและในที่สุดศัตรูก็งัดไม้เด็ดที่สุดของตัว ulti ของมาดาระนะครับซูซานาโอะในโหมด rank มิงโคตรจันไรวิ่งไปไหนไม่ได้เลยเหี้ยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละกูต้องรอด โชคยังดีนะครับที่ผมยังเหลือเลือดพอจะใช้ชีวิตได้อีกนิดหน่อยและกูบอกเลยว่าจังหวะนี้กูได้สวนก็เหี้ยละกูตาย แม่งเอ้ยผิดหวังชิบหายแต่ไม่เป็นไรครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเดี๋ยวเรามาต่อกันในแมตช์นี้ดีกว่ามึงโดนกูระบายแน่ครับไอ้สัสนี่กูต่อยกูเก่งกูเจ๋งซัดแม่งนี่โดนมึงรู้ไหมกูเก็บกดมาจากรอบก่อนคือกูทุ่มแม่งเลยพลังบาร์บีคอนหอมกุ่นจากเตาแล้วเดี๋ยวกูแถมให้หมัดซ้ายกูนี่ตีแม่งตีตีตีเจ็บไปจะได้ออกเกมแล้วไม่ต้องห่วงบริการหลังการขายกูดีมากเดี๋ยวกูจะต่อสดๆโดยรวมผมบอกกันนะครับว่าแมตช์นี้สนุกมากเป็นพิเศษมันเหมือนระบายความแค้นที่กูเก็บกดมาจากตายให้แล้วกระสอบทรายดีๆนี่เองแล้วมันได้เวลาของพระเอกมาแล้วมาแล้วครับโลกตาแดงโพคิโดจิสึคาถาไฟนี่ไงกูได้แล้วบาร์บีคิวมองหน้าหาเรื่องดึงแม่งไอสัตว์จังหวะนี้บอกเลยโดน combo สวยสดงดงามไปเลยมือขวาของฉันที่ใช้ชักเดี๋ยวเหมือนกูเห็นอะไรมันจ่ายหลบนี่หว่าผมจะตัวไปทีหัวไม่ทันนะครับเพราะงั้นผมจะใช้ท่าใหม่ไม้พัดฮาตาริ air cooler แต่อันนี้จังครับกูลง combo ผิดตามหลักแล้ว air cooler เสร็จต้องเข้าไปต่อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูก็ชนะอยู่ดีมัง45 องศาฟาเรนไฮต์กด Q หวังผลเข้ากรามซ้ายเต็มๆเปิดเกมมาตานี้แปลกหน่อยนะครับศัตรูวิ่งหนีกูเฉยเลยสงสัยคงกลัวในแสงยานุภาพแห่ง Fearise ไอชิบหายมันเป็นแผนกูหลบได้โว้ยพ่นไฟบาร์บีคอนใส่ด้วยแม่งชิบหายมันตั้งท่าไล่ไม้นี่หว่าอื้อเหือ โครงกระดูกจิโนจิซึแขนไก่พิฆาตตายยังวะเอายังไม่ตายเฉยบาร์บีคอนพิฆาตตรงนี้ไม่ต้องต่อยก็น่าจะไม่ตายอ้าวเรียบร้อย
ถึงใจเดี๋ยวพาเปลี่ยนแคมป์ หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผม
อาชูปิ้งย่างบาร์บีคิวพาซ่าพาเลตาแดงกูคงจะหิวจริงๆอะแหละกูโดนด่าอีกแล้วฮัลโหลขนาดกูไม่แค้วมันยังโดนด่าที่บล็อกเกอร์พ่อมึงไงสัตว์ทุกคนอาจจะยังกำลังสงสัยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าก็คือกูบล็อกและกูโดนด่าไอชิบหายใครมันจะบล็อกก็โดนด่าคีย์บอร์ดก็คีย์บอร์ดกูไปกดตรงหัวแม่ไข่ยังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องเจอกันหน่อยนะครับกูจะล่อให้มันเลยไอ้แบงค์มึงดูดิ กูเล่นกับมันปิง250มันยังด่ากู blocker จะบ้า
กระจอกไงกระจอก
โคตรกังอะ
ใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามช่องเดอะบอลโลด้วยนะครับผม
อ้าวเฮ้ย โอ้มันฉีดเลเซอร์ใส่กูเย็นแม่ อะไรคิดว่าหยุดเวลาแทงมีดมันแอคได้หรือไงเฮ้ยจับแขนแม่งก็ทุ่มแล้วกูก็คาถาไม้ ไปไหนไอ้สัตว์มานี่ กูฮูลาฮุปแรงดึงดูด
มันจับมันนวดเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูคาถาเพลิงคุคิโนจิซุ วิ่งแม่งเลย นี่แหละพลังอภินิหารแห่งการวิ่งราว ไอ้สัตว์จับแขนดึงถก ถอดแล้วก็พุ่ง จังหวะนี้โดนกูถลายกำแพง อัดหน้าเข้าไปกระโหลกแล้วแล้วกูก็เสกคาถาต่อ
โอ้ยชิง
ยูโนฟูซูซานาโอ อ้าวเฮียกูล้มคาถาเพลิง แล้วมันยังไม่จบมันจะมีฟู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  ฟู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 สักกูเข้าเอาเปื้อง มาไปด้วยกันนี่แหละ บอกเกอร์พ่อมึงอะ กัง อย่าร้องอย่าร้องอันติกูเก็บได้ก่อนมึงเพราะมึงมันกระจอก ควาย โง่เฮ้ยเสียลมหมดแล้วก็นี่นะครับผมเล่นถึงแรง145เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับน่ารักชี้เป๋งเลยแล้วเจอกันในคลิปหน้าแต่ไม่รู้ว่าคลิปอะไร bye bye จุ๊บมั่ว อะไรนะมึงยังไม่กดออกอีกเหรอเหงาอะไรขนาดนั้นน้องชายไปดูคลิปหน้าดิ